สวัสดีครับพบกับ Galaxy A15 Series นะมี 2 รุ่นก็คือรุ่น 4G และรุ่น 5G นั่นเองก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น 6,999 บาทนั่นเองนะครับ 2 โมเดลนี้เนี่ยมีความต่างกันแค่ชิปประมวลผลนะครับ ส่วนสเปคที่เป็นแกนหลักเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกันเลยละกันเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง โดย 2 รุ่นนี้เนี่ยมากับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับ ข้อดีคือความสว่างและสีสันที่จัดจ้านขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับ A14 Series ซึ่งตัวนั้นใช้จอ LCD และขอบหนากว่านี้ด้วยนะครับที่สำคัญนะ โดยขอบ bezel นะครับเป็นกระจก panel เรียบนะครับ เวลาเราติดฟิล์มกันรอยหรือ touch screen อะไรต่างๆ ก็ทำได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นไม่สะดุดนิ้วนะครับ ก็เป็นข้อดีของ Galaxy A15 Series นะ เรื่องของดีไซน์ต่างๆ ก็จะมีความเหมือนกันทั้งรุ่น 4G และ 5G นะ พอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง USB Type C หูฟัง 3.5 นะ และด้านข้างจะเห็นว่าเขาเว้าปุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้กดใช้งานได้ง่ายขึ้น หรือสแกนนิ้วได้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่า Key Island นั่นเองนะครับ ก็จะเหมือนกันทั้ง A15 A25 A35 และ A55 นั่นเองนะครับ ที่จะเห็นในช่วงเดือน 2 เดือนนี้นะครับ ฝาหลังนะก็จะมีความต่างกัน 2 รุ่นนะครับ อย่างรุ่นที่ผมถือเนี่ยคือรุ่น 5G ก็คือเป็นฝาแบบ Glasstic นะครับ ก็คือจะเป็นวัสดุคล้ายกระจก ซึ่งมีความพรีเมียมแล้วก็สวยงามดีนะ ส่วนรุ่น 4G จะเป็นฝาหลังแบบกระจกผิวเงา ซึ่งก็จะสวยงามเหมือนคนละแบบ สีสันเหมือนกันครับ คือสี blue กับสี black เนาะ แล้วก็มากับกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อม ultra wide 5 ล้านกับ macro นั่นเอง ด้านระบบเนี่ยมากับ Android 14 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็จะคล้ายกับ Galaxy S 23 Ultra ที่อัปเกรดขึ้นมานั่นเองนะครับ จะเห็นว่าความ smooth ของเขาเนี่ยค่อนข้าง smooth มากนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยครบครันตามสไตล์ของ Samsung ก็คือแอปที่เขาติดมาเนี่ยคือมันครบครันกับการใช้งานทั่วไปแล้วนะ มีวิทยุ FM ด้วยนะครับ มี Play Store ให้โหลดแอปรวมถึง Galaxy Store ที่สามารถโหลดแอปอะไรต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีธีมให้เปลี่ยนด้วยนะ อันนี้ก็สามารถดู YouTube ได้แบบ Full HD นะครับเช่นเดียวกับ Netflix L1 นะ
เบคอนนะคะ จะเป็นตัวที่ให้
ตัวนี้ก็สามารถดูได้
smoke หอมๆในตับบดของเราแถมยังมีรสชาติเค็มแบบอร่อยอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
สูงสุดที่ Full HD ครับ
Of crops have been lost. The quartermaster has suggested we return a portion of the supplement to the civil granary, an act of mercy. Your people are starving. Are you suggesting that I should starve too? No. People have plenty of water. They'll endure.
Hey, a machine also needs to rest.
กล้องหลักมากับความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซล มี ultrawide 5 ล้าน แล้วก็ macro นะครับ มีโหมดการใช้งานต่างๆ ครบจะเป็นถ่ายคนถ่ายวิว ถ่ายกลางคืนรวมถึงวิดีโอที่ Full HD นะ แล้วก็มี Hyperlapse ด้วยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ครับสำหรับ Galaxy A15 Series ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นที่น่าสนใจของปีนี้นะครับ คือสเปคเนี่ยอัปเกรดสูงจาก Galaxy A14 พอสมควรเลย จริงๆก็เรื่องราคาที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่จ่ายเพิ่มมาก็ได้สเปคต่างๆที่คุ้มค่านะครับ ดีไซน์ที่ดูดีขึ้นนะ จับถือได้กระชับมือขึ้นกล้องโอเคทีเดียว แล้วก็เรื่องของความจุที่ให้มาสูงสุดถึง 256 กิกเลยคือให้มาจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับ ซึ่งความต่างของรุ่น 4G และรุ่น 5G จะเป็นเรื่องของชิปประมวลผลเนาะ โดยรุ่น 4G เนี่ยมากับชิป Helio G99 ส่วนรุ่น 5G ใช้ Dimensity 6100+ 5G นะครับ และเรื่องของฝาหลังที่แตกต่างกันอย่างที่บอกไปนะครับ คือรุ่น 4G ฝาเงา รุ่น 5G ฝาด้านนะครับ ต่างกันแค่นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยวางจำหน่ายแล้วนะสำหรับ Galaxy A15 Series นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 6,999 บาทสำหรับรุ่น 4G รุ่น 5G แพงกว่า 1,000 ก็คือ 7999 นะครับ และความจุ 256 ก็บวกไปอีก 1,000 ง่ายๆนะครับ Simple เข้าใจง่ายดีนะครับ สนใจหาซื้อได้แล้วตามดีลเลอร์ชั้นนำทั่วประเทศและก็ช่องทางออนไลน์ครับ